เว็บไซต์ Huda Souvenirs สวัสดีครับ สำหรับสินค้าชิ้นนี้นะครับ เป็นอัปเดตล่าสุดเลยนะครับผมก็คือที่เปิดฝาขวดนะครับ เป็นรูปเรือสุพรรณหงส์นะครับ ก็ตัวชิ้นงานตัวนี้นะครับ ก็จะทำจากโลหะนะครับ ก็ดูจากลวดลายแล้วก็จะเป็นลวดลายสุพรรณหงส์นะครับ เรือสุพรรณหงส์ เป็นสีทองนะครับ ส่วนไอ้ตรงที่มันเป็นสีเงินตรงด้านล่างนี่ก็คือเป็นลายของน้ำนะครับผม นี่ครับผมนี่ตรงด้านหลังนี่ก็จะเป็น ที่เปิดฝาขวดนะครับ ก็มีคำว่าไทยแลนด์สีแดง นะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเหมือนกันครับผม แต่ว่าตรงนี้จะเป็น ไม่ใช่สีแดงครับ เป็นสีโลหะล้วนๆเลย สินค้าที่เพิ่งอัปเดตล่าสุดเลยครับ ตัวนี้สินค้าสวยงามมากครับผม ราคาไม่แพงเลยครับ ก็สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ หรือว่าจะโทรมาพูดคุยกันก็ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับก็สวัสดีครับ